Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะคลิปนี้ก็กลับมาพบกับเนทอีกแล้วนะคะก็วันนี้นะคะจะมารีวิวสกุชชี่ที่ซื้อมาแพงที่สุดเท่าที่เคยซื้อมาแบบซื้อชิ้นนี้มาทีนี่แบบซับจางไปหลายอาทิตย์เลยนะคะจะเป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจากแพทแพทซู คือแบบชิ้นนี้ แพงมากแพงโคตรๆแพงเหี้ย ไม่ได้พูดคำหยาบไม่ได้คือแบบงงมากเลยนะพวกที่เก็บครบทุกสีหรือว่าแบบมากกว่าหนึ่งตัวขึ้นไปอ่ะเพราะว่าแพทแพทซูตัวเดียวมันก็พันหนึ่งพันสองอืมอย่างเช่นพี่เอิร์ธเงี้ยพี่เอิร์ธซื้อสองสีตอนแรกพี่เอิร์ธซื้อสีขาวไปแล้วก็มาซื้อสีฟ้าอีกตัวหนึ่งซื้อพร้อมกับเน็ตนะแล้วพี่เอิร์ธก็พูดอีกว่าพี่เอิร์ธจะเก็บอีกสองสีก็แบบ what พอไม่นอกเรื่องแล้วนะคะก็โอเคแล้วเรามาดูแพทแพทซูของเน็ตกันเลยนี่นะคะมีชื่อว่าน้องสามหลุมพี่เอิร์ธเป็นคนตั้งชื่อสามหลุมนี่หมายความว่าอะไรหลุมนรกหลุมที่หนึ่งปึ้ง หลุมนรกหลุมที่สองนี่ก็หลุมนรกหลุมที่สาม เห็นไหม โอ้ยสี่หลุมเหรอ นี่ <laughs> ตัวนี้มีตำหนิมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะก็มีอีกที่หนึ่งเป็นตรงนี้จากโรงงานน่ารักจริงๆตำหนิจากโรงงานเป็นอะไรที่ให้อภัยได้ด้านหลังของน้องสามหลุมนะคะหลังน่ารักน่ารัก ตัวนี้เราจะไม่บีบมากบีบเท้าก็อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็บีบเข่าแล้วกัน เราจะไม่ขยำทั้งตัวเด็ดขาดนะคะน้องสามหลุมมันเปราะบางแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสกุชชี่ที่แพงที่สุดเท่าที่เคยซื้อมาในวันนี้นะคะนี่เรียกรีวิวแล้วเหรอก็คือแบบจริงๆแล้วเนี่ยจะไม่ได้ทำคลิปรีวิวหรอกจะทำคลิปแกะพัสดุใช่ไหมล่ะแต่นั้นคือเราแกะพัสดุไปแล้วนะคะที่บ้านพ่อไลฟ์สดแกะพัสดุมีคนดูตั้งสามร้อยคนตอนนั้นอะไลฟ์สดอะเป็นอะไรที่แบบโบ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปแกะพัสดุนะคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายน้องสามหลุม
I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your ass invited, so gonna get.